เราเข้าเกมมาแล้วนะ เราก็เข้าเข้าแมปนะ รอโหลดแป๊บนึงแต่ถ้ามีเพื่อนมันจอยได้
รู้แต่เธอต้องรู้แต่เธอต้องสอนด้วยนะ
เนี่ยสอนอยู่พิมพ์อัดวิดีโออยู่โอ้ยย่ายาบีบนี่เข้าเกมมาแล้วนะเราเข้าเซิร์ฟไม่ได้ปิดเซิร์ฟไปเลยแล้วก็เข้าเซิร์ฟนี้สุ่มเซิร์ฟแล้วทีนี้นะแล้วก็เข้าเซิร์ฟมาแล้วนี่นะแล้วทีนี้นะเราก็กดเล่นแล้วทีนี้กดที่กระเป๋าแล้วทีนี้นะนี่เราหยิบได้หลายอย่างเลยไปติ๊กถูกกดตรงไหนก็ได้นี่กดติ๊กถูกที่อุปกรณ์เนี่ยแบบนี้ดูดูดูจะจะทำเป็นโปรแกรมอาร์ตก็ได้แบบแบบนี้นี่นี่แบบนี้ก็ได้
มาม่าแกะไม่ที
นี่นะถ้าเราซื้อมาแล้วนะเราไม่ใช่ซื้อถ้าเราซื้อมากดตรงนี้ถ้าเราได้ไปพิมพ์ไปเลยภาษาไทยโอเคหาไม่ได้โอเคพิมพ์นี่ไงวิธีนี่คือทำมันรถไปละนี่นะเราหยิบได้เยอะกว่าห้าอย่างอีกดูดูดูเยอะมากเลยเยอะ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 ดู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 เวลาจะเอาเก็บมานี่เราก็ไปหยุดติ๊กถูกเราก็กดที่อันที่มันติ๊กถูกอ่ะถ้าเราอยากปิดทั้งหมดเลยก็เห็นที่กระเป๋ากากบาทตรงนั้นไหมไม่ใช่ตรงนี้นะที่เป็นรูปกากบาทกระเป๋าอ่ะอันนี้เป็นการปิดอุปกรณ์ทั้งหมดนี่นะเรามีเยอะกว่าสองอย่างเยอะกว่าหนึ่งอย่างเราขี้เกียจแบบนี้ไงแบบนี้มันช้าเออแล้วทีนี้เราก็กดตรงนี้เราก็ได้เลย